สวัสดีครับ
พวกเรามาจากคณะเทคนิคการแพทย์ดิฉันสุชัญญาแสงโคตร
ดิฉันนางสาวออนจิราปันธรานุทกะ
กับผมนายสนธยาจำปาพันธ์
ครับผมนายวรินทร์นาคชมชื่น
ดิฉันนางสาวยุพารัตน์จันทร์ปอโตค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาทำการทดลองวัด pH จากหอมแขกและกะหล่ำปลีม่วงครับ
จุดประสงค์การทดลอง หนึ่ง เพื่อศึกษาความเป็นกรดเบสของสารละลายต่างๆ โดยการใช้สารละลายจากกะหล่ำปลีม่วง หรือสารแอนโทไซยานิน เป็นตัวบ่งชี้ค่า pH ตามการเปลี่ยนแปลงของสี สอง เพื่อเปรียบเทียบผลการวัดค่า pH ของสารละลาย โดยใช้ pH meter กับการสังเกตการเปลี่ยนสีของน้ำกะหล่ำปลีม่วง สาม เพื่อเรียนรู้การใช้สารจากธรรมชาติเป็นตัวบ่งชี้กรดเบสอย่างง่ายในชีวิตประจำวัน สี่ เพื่อฝึกฝนกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เช่น การสังเกต การวัด และการวิเคราะห์ผลการทดลอง
วิธีการทำงานของแอนโทไซยานินในการวัดกรดเบสนะครับ สารแอนโทไซยานินจะมีสูตรเคมีคือ ซี สิบห้า เอช สิบเอ็ด โอ บวกนะครับ เป็นสารสีธรรมชาติที่พบมากในพืช เช่น กะหล่ำปลีม่วง หอมแขก ดอกอัญชัน เบอร์รี่ แครอท เป็นต้นนะครับ ซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษคือ สามารถเปลี่ยนสีได้ตามค่าความเป็นกรดเบสของสารละลายที่อยู่รอบตัว จึงสามารถนำมาใช้เป็นตัวบ่งชี้กรดเบสได้ครับ สีของแอนโทไซยานินก็จะบอกความเป็นกรด เป็นกลาง เป็นเบสได้เลยครับ ถ้าเป็นกรดสีก็จะออกไปทางสีแดง ถ้าเป็นกลางก็จะเป็นสีม่วง ถ้าเป็นเบสสีก็จะออกไปทางน้ำเงินหรือเขียวครับ
หลักการทำงานของ pH meter นะคะ pH meter ทำงานโดยการวัดศักย์ไฟฟ้า ระหว่างอิเล็กโทรดวัดค่า pH กับอิเล็กโทรดอ้างอิง เมื่อจุ่มลงในสารละลาย แรงดันไฟฟ้านี้จะสัมพันธ์กับความเข้มข้นของไฮโดรเจนไอออนค่ะ ในการทดลองนะคะจะใช้เป็น pH meter แบบปากกาค่ะ
วัตถุดิบและอุปกรณ์นะคะ กะหล่ำปลีม่วง น้ำกลั่น บีกเกอร์ขนาดต่างๆ แท่งแก้วคนสาร มีด เขียง ฮอตเพลท และ pH meter ค่ะ ซอยกะหล่ำปลีม่วงให้เป็นชิ้นเล็กๆ เทน้ำกลั่น สามร้อย มิลลิลิตร ใส่บีกเกอร์ขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร ใส่กะหล่ำที่ซอยแล้วลงในบีกเกอร์ที่เทน้ำกลั่นไว้ ต้มน้ำกะหล่ำปลีให้เดือด กรองน้ำกะหล่ำปลีด้วยผ้าขาวบาง ตั้งทิ้งไว้ให้อุณหภูมิลดลง จากนั้นวัดค่า pH ของน้ำกะหล่ำปลีม่วงด้วย pH meter พบว่าค่า pH อยู่ที่ หกจุดศูนย์ สารละลายตัวอย่างได้แก่ โซเดียมไบคาร์บอเนตหรือเบกกิ้งโซดา น้ำยาถูพื้น น้ำกลั่น น้ำยาล้างจาน น้ำส้มสายชู และน้ำมะนาวค่ะ วัดค่า pH สารละลายตัวอย่างด้วย pH meter ก่อนหยดน้ำกะหล่ำปลีม่วงใส่สารละลายตัวอย่าง นำสารละลายตัวอย่างมาเติมน้ำกลั่นจนได้ปริมาตร สามสิบ มิลลิลิตร ทุกสารละลายตัวอย่าง หยดน้ำกะหล่ำปลีม่วงใส่สารละลายตัวอย่าง เขย่า จากนั้นนะคะสังเกตการเปลี่ยนสี พบว่าสีเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง วัดค่า pH สารละลายหลังจากหยดน้ำกะหล่ำปลีม่วงใส่ในสารละลายตัวอย่าง จดบันทึกและสรุปผลค่ะ
ตารางแสดงผลการทดลองวัดค่า pH ก่อนและหลังเติมน้ำกะหล่ำปลีม่วง สรุปผลการทดลอง จากการทดลองวัดค่า pH ของสารละลายต่างๆ ด้วย pH มิเตอร์ ก่อนและหลังเติมน้ำกะหล่ำปลีม่วง พบว่า หนึ่ง สารละลายแต่ละชนิดมีความเป็นกรดเบสต่างกัน โดยน้ำมะนาวและน้ำส้มสายชู มีค่า pH ต่ำสุด แสดงถึงความเป็นกรดสูง ส่วนเบกกิ้งโซดามีค่า pH สูงสุด แสดงถึงความเป็นเบสอ่อน สอง น้ำกะหล่ำปลีม่วงมีค่า pH ประมาณ หกจุดศูนย์ ซึ่งอยู่ในช่วงเป็นกลางค่อนไปทางเป็นกรดอ่อน และมีคุณสมบัติเป็นตัวบ่งชี้กรดเบสจากธรรมชาติ หรือ Natural Indicator ที่สามารถเปลี่ยนสีตามค่า pH ของสารละลายที่ผสมได้ สาม เมื่อนำน้ำกะหล่ำปลีม่วงผสมในสารละลายตัวอย่าง ค่า pH มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย ซึ่งเกิดจากการเจือจางและการทำปฏิกิริยาระหว่างไอออนในน้ำกะหล่ำปลีและไอออนในสารละลายเดิม สี่ โดยทั่วไปสารที่มีค่า pH ต่ำซึ่งมีความเป็นกรดจะมีการเปลี่ยนแปลงของ pH หลังเติมน้ำกะหล่ำปลีน้อยกว่าสารที่เป็นเบสหรือสารที่เป็นกลาง เช่น น้ำมะนาว ที่เปลี่ยนค่า pH จาก สองจุดสี่ เป็น สองจุดห้า เท่านั้น ขณะที่น้ำกลั่นเปลี่ยนจาก เจ็ดจุดสอง เป็น หกจุดสาม ห้า สารละลายที่มีความเป็นเบส เช่น เบกกิ้งโซดา แทบไม่มีการเปลี่ยนแปลงของค่า pH หลังเติมน้ำกะหล่ำปลี หรือเปลี่ยนแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง แสดงว่าสารละลายเดิมที่มีความเป็นเบสมากพอที่จะแสดงค่าคงที่